ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของเวทีการประกวด Miss Universe ปี 2025 ค่ะ คุณผู้ชมคะที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่แฟนๆนางงามต่างก็จับตามองกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งต้องบอกได้เลยค่ะว่าปีนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งปีที่มีประเด็นดราม่าออกมาให้แฟนๆนางงามเนี่ยได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าใดๆนะคะล่าสุดเลยเนี่ยทางด้านของ Queen ฟาติมาค่ะ Miss Universe ปี 2025 นะคะ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นตัวแทนนางงามจากประเทศเม็กซิโกนั่นเองค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะหลังจากมงลงนั่นเองค่ะโดยทางด้านของเพจฉันชอบดูนางงามนะคะได้มีการออกมาโพสต์เรื่องราวของ Queen ฟาติมา Miss Universe ปี 2025 ค่ะคุณผู้ชมคะที่มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะหลังจากที่เธอเนี่ยสามารถคว้าตำแหน่ง Miss Universe ปี 2025 นะคะแล้วก็ได้มีชาวเน็ตหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวค่ะต่างก็ไม่พอใจนะคะสำหรับผลการประกวดในครั้งนี้นั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งเธอนะคะก็ได้มีการออกมาพูดจากใจค่ะหลังจากถูกถล่มอย่างหนักในโซเชียลนะคะโดยบอกว่าเธอเนี่ยได้รับข้อความด่าดูถูกใส่ร้ายนะคะและแม้แต่การอวยพรให้ตุยค่ะเพียงเพราะเธอเนี่ยชนะแต่เธอไม่ยอมให้ความเกลียดชังเหล่านี้ทำลายคุณค่าในตัวเองนั่นเองคุณผู้ชมคะโดยเธอนะคะก็บอกอีกค่ะว่าความรุนแรงต่อผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่แค่การทำร้ายร่างกายนะคะแต่รวมถึงการใช้คำพูดบูลลี่ค่ะและความเกลียดในโลกออนไลน์ด้วยนะคะเธอเนี่ยจึงขอใช้เวทีของเธอเพื่อต่อสู้แทนผู้หญิงทุกคนที่เคยถูกทำร้ายถูกกดทับค่ะหรือถูกทำให้เงียบเสียงนั่นเองซึ่งฟาติมานะคะยืนยันค่ะว่าเธอเนี่ยจะไม่ถอยนะคะแล้วก็ไม่ขอโทษที่ตัวเองเปล่งประกายค่ะและจะใช้มงกุฎของเธอนะคะเพื่อทำให้เกิดพื้นที่ปลอดภัยค่ะแล้วก็เป็นเสียงให้กับผู้หญิงทุกคนพร้อมขอบคุณคนที่สนับสนุนนะคะที่ช่วยเป็นพลังให้เธอเนี่ยยืนหยัดนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะโดยงานนี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านของเพจดังค่ะอย่างฉันชอบดูนางงามก็ได้มีการคอมเมนต์ใต้โพสต์เอาไว้เพิ่มเติมอีกนะคะบอกว่าช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยฉันได้รับข้อความมากมายค่ะทั้งคำด่าดูหมิ่นนะคะไปจนถึงคำอวยพรให้ฉันตุยจากคนที่ไม่รู้จักฉันแม้แต่นิดเดียวแต่ฉันยังยืนหยัดได้นะคะเพราะฉันรู้คุณค่าและยึดมั่นในหลักของตัวเองอย่างไรก็ตามค่ะผู้หญิงหลายคนอาจเจ็บปวดจากการโจมตีแบบนี้จนกระทบต่อสภาพจิตใจนะคะและอารมณ์ได้วันนี้นะคะฉันอยากพูดไม่ใช่ในฐานะนางงามค่ะแต่ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงที่เหมือนกับผู้หญิงอีกนับล้านทั่วโลกนะคะที่เคยเผชิญความรุนแรงที่เกิดจากความเกลียดชังความไม่รู้นะคะแล้วก็การที่บางคนเนี่ยไม่สามารถทนเห็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จได้ค่ะฉันถูกด่าถูกโจมตีถูกใส่ร้ายเพียงเพราะฉันชนะเพราะผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความฝันมีความพยายามและเลือกยืนหยัดเพื่อตัวเองแม้คำเหล่านั้นจะเจ็บแต่ไม่ใช่สิ่งที่กำหนดฉันนะคะสิ่งที่กำหนดฉันเนี่ยคือความเข้มแข็งความซื่อสัตย์และความรักที่ฉันมีต่อประเทศของฉันค่ะรวมถึงผู้หญิงทุกคนที่ฉันเป็นตัวแทนนะคะซึ่งความรุนแรงต่อผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่เรื่องของกำปั้นเสมอไป แต่อาจมาในรูปแบบคำพูดนะคะ ความเกลียดชังในโลกออนไลน์ การล้อเลียนนะคะ แล้วก็ความพยายามทำลายคุณค่าของเราค่ะ ฉันอยากบอกอย่างชัดเจนนะคะ ว่าไม่มีคำด่าคำไหนทำให้ฉันยอมแพ้ได้ค่ะ ไม่มีความเกลียดชังใดดับไฟในตัวฉันได้นะคะ เพราะเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งลุกขึ้นสู้ ผู้หญิงทุกคนก็ลุกขึ้นสู้ด้วยค่ะ เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งชนะ เธอก็เปิดทางให้ผู้หญิงอีกหลายพันคนเดินตามนะคะสำหรับคนที่โจมตีและโกหกเกี่ยวกับฉัน ฉันอยากจะบอกค่ะว่าชัยชนะของฉันเนี่ยไม่ใช่ภัยคุกคาม แต่มันคือเครื่องเตือนใจนะคะว่าผู้หญิงเข้มแข็งและทรงพลังแค่ไหน และสำหรับผู้หญิงทุกคนค่ะที่เคยถูกทำร้ายในทุกรูปแบบ ฉันสัญญาว่าจะไม่เงียบนะคะ ฉันจะใช้เวทีนี้เนี่ยเพื่อเป็นเสียงให้คุณค่ะ เพราะคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะมงกุฎไม่ได้หมายถึงความงามอย่างเดียวนะคะ แต่หมายถึงความรับผิดชอบ และความรุนแรงใด ๆ ที่เกิดจากความอคติ ไม่ใช่ความคิดเห็นแต่มันคือการทำร้าย ฉันจะไม่ถอยไม่หลบ และไม่ขออนุญาตใครเพื่อเป็นตัวของตัวเองค่ะ ฉันยืนหยัดนะคะอยู่ที่นี่เพื่อผู้หญิงทุกคนที่เคยหวาดกลัว ถูกทำร้ายนะคะ หรือถูกทำให้เงียบเสียง ฉันเห็นคุณ ฉันเคารพคุณ และฉันเนี่ยใช้เสียงของฉันเพื่อคุณ และสำหรับคนที่เชื่อในตัวฉัน ขอบคุณจากหัวใจ ความรักของคุณเนี่ยคือแสงที่ทำให้ฉันยืนอยู่ได้ วันนี้ฉันขอยืนยันอีกครั้ง ฉันจะเดินหน้าปกป้องนะคะ และเป็นเสียงให้ผู้หญิงทุกคน ใช้มงกุฎนี้เพื่อสิ่งที่ดี เพราะความรุนแรงที่ไม่มีวันชนะผู้หญิงที่รู้คุณค่าของตัวเอง และแสงของเราทุกคนค่ะ เกิดมาเพื่อส่องสว่างไม่ใช่เพื่อถูกทำให้ดับนั่นเองล่ะค่ะ